สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่วนอุทยานภูบ่อบิดนะคะ ที่ บ้านแต้วเองเนาะจังหวัดเลยนะ วันนี้เราจะมาขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้มาถึงที่จอดรถที่อุทยานแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:17 นาทีเนาะประมาณนั้น แต่ว่าดวงอาทิตย์เขาจะขึ้นตอนประมาณ 6:40 นิดๆนะเราต้องรีบทำเวลานะคะ เพราะว่าขึ้นบันไดขึ้นไปเนี่ยใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นข้างบนพร้อมกันค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติจุดชมวิวยอดภูบ่อบิดนะฮะ ปะ พระอาทิตย์มาแล้วเราจะทันไหมทุกคน นี่ ภูบ่อบิด <laughs> ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม และวันนี้เรามากับ น้องชายของแต้วเองนะคะ ชื่ออะไรคะ แนะนำเดี๋ยวนะแป๊บนึง <laughs> แนะนำตัวหน่อยค่ะ
<laughs> ชื่อแต้มครับ
ชื่อแต้มค่ะ
ครับ
โอเค ไป
หนาวดิ
ประตูสู่ภูบ่อบิด และก็บันไดอันสูงชันนะคะ3ขั้น เหนื่อยแล้ว บันไดต้องระวังสูง ไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้น ไม่หนักรองเท้าเบา ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแต้วเดินหอบนะคะ หอบหืดนะ <laughs> ตลอดจนถึงยอดเลยนะคะ ต้องบอกว่าการมาที่นี่จะเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่ไม่ชอบขึ้นบันได เพราะเป็นบันไดหมดเลย เหนื่อยแล้ว โอ้ my god นี่ เส้นทางที่เราต้องขึ้น ตรงนี้มันเป็นบันไดเก่านะ ที่แบบ เขามีมานานมากๆแล้วอะ
ชันด้วยไง
แต่ถ้าบันไดข้างบนอะ
มันจะสบายกว่านี้ไง
โอเค ใช่
อันนี้แบบ
จับน้องแล้ว <laughs> เอามีคนให้จับด้วยก็ดีนะ
ลงสะพานก่อนนะครับ ลงคนเดียวลงรวมเลยมีทิชชู่ไหม
อ๋อโอเคค่ะ อ่ะมีค่ะ
มีฝากไว้นะคะ เพราะว่าห้ามเอาทิชชู่ขึ้นไปข้างบน
อ๋อ โอเค
ของน้อง โอ้ยนิดนึง
ไม่ อ๋อหนูแค่เอาไปซับเหงื่อเฉยๆค่ะ
ซับเหงื่อแล้วห้ามทิ้งนะคะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าเคยมายังคะ
เคยมาหลายครั้งแล้วค่ะ
ถ้าเคยมาแล้วเดี๋ยวตอนลงมาแล้วมาอันลงแบบสอบถามให้หน่อยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
สู้
เดินหอบนะจ๊ะ อ่ะตรงนี้เป็นบันไดที่เขาทำขึ้นมาดีแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ด้านล่างมันเป็นบันไดที่แบบว่ามีอยู่มานานมากๆแล้วนะคะ ก็เลยค่อนข้างสูงชัน ช่วงแรก ขออภัยที่เดินไปหอบไป มันเหนื่อย นี่ไง อันนี้เป็นบันไดเก่า ตรงนี้เขาเพิ่งสร้างนะคะ เราขึ้นทีละ2ขั้นก็ย่อมได้ <laughs> มันเตี้ย ตอนนี้เวลา ไม่เห็นนะคะ 6 โมง เกือบครึ่งนะคะ อีกประมาณ 12 นาทีพระอาทิตย์จะขึ้น ไม่แน่ใจว่าจะทันไหม เหนื่อย <laughs> เหนื่อยไหม ข้างบนมันจะมี ถ้ำลอดด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้ำพระ จุดชมวิวยอดภูบิดข้างบน อีก 500 เมตร โอ้ my god ฟ้าเริ่มสางแล้วนะคะ แต่พระอาทิตย์ยังไม่มา เราต้องรีบทำเวลา เอ๊ะ แต้มจริงๆเราเคยมาตอนเช้าปะ
ไม่เคย
เหรอ เหมือนคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยมา ไม่เคยใช่ไหม เออ เพราะว่าเราไม่อยากรบกวนพ่อมาส่ง
ไม่มีรถ
แล้วเราก็ขี้เกียจตื่นด้วย <laughs> ตอนนั้น ตอนนี้มีรถแล้วออกมาเองได้ แต่พ่อกับแม่ก็ตื่นมาส่งนะงงไหม
ก็ตื่นมาดูอยู่
<laughs> เออ จริงๆเต้าเคยมาที่นี่ ไม่รู้นับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะ แต่ว่า ก็ยังเหนื่อยทุกครั้ง เหนื่อยทุกครั้งที่มา แล้วก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะถึง <laughs> ทุกครั้งที่มา แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาช่วงเช้านะ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จุดชมวิว 450 เมตร ตอนนี้เราจะถึงถ้ำพระแล้ว นี่ สวยจัง บอกแล้วบันไดวนมีอีก 18 ล้านอัน <laughs> นู่น ข้างบนอีก โอ้ยตรงนี้สวยมากเลย เห็นวิวเมืองแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน สวยกว่านี้เยอะ ใกล้ถึงถ้ำพระแล้ว ว้าว นี่ ถึงถ้ำพระแล้วนะคะ
ไหว้พระค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยว หายใจก่อนแป๊บนึง
เลมอนไปดูวิวกัน ไปดูวิวกันไหม เลมอน
ว้าว ยังไม่ถึงนะทุกคน <laughs> อันนี้ประมาณครึ่งเดียวน่าจะครึ่งหนึ่งค่ะ ถ้ำพระเนี่ย
นี่ไง นี่ไง อะไรมอนหันมา
หอพระนะคะทุกคน แวะไหว้พระจุดนี้กันก่อนนะคะ สาธุบุญ เราจะต้องไปต่อแล้วนะคะ ป่ะ อันนี้เป็นทางเดิมที่เราใช้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ใช้แหละ แต่ว่า ปกติขึ้นบันไดแล้ว ทางเดิมก่อนที่เขาจะทำบันไดเนาะ ขึ้นมาทางนี้นะ ป่ะ อันนี้บันไดเดิมให้ทุกคนเห็นนะนี่บันไดเดิม บันไดเดิมสมัยก่อนที่ยังไม่ทำบันไดนี้นะ ตอนนี้คือทำบันไดดีมากๆแล้วนะคะ เดินสะดวกมาก
ไปดูดิ
ๆไปต่อ
ภูเขาข้างบนเป็นยังไงนะ
ไม่ไปดูภูเขาข้างล่าง
ไปดูหมอก
ไปต่อไปต่อ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย อีก200 เมตรแต่ช่างแสนไกล <laughs> ดูบันไดที่เราผ่านมานะคะทุกคน ดูสิ <laughs> โอ้ พอขึ้นมาด้านบนมันจะเป็นป่าไผ่ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวนะ 150 เมตร ช่างแสนไกล บันไดวนอันที่250 ล้าน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย ใกล้แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันชันมากๆแล้วนะคะ โอ้ my god ฮะ ถึงแล้ว จะถึงแล้ว ขึ้นบันไดอีกประมาณ135ขั้นก็จะถึง แต้มพี่เหงื่อเต็มหลังเลยตอนนี้ มุมนี้เป็นมุมที่แต้วชอบถ่ายสุดแหละ ถ่ายลงไปข้างล่างนะมันเห็นบันไดวน2อัน อะไรนะ นี่อีกนิดเดียวนะคะเนี่ยบนยอดนั้นก็คือเนี่ยตรงเนี้ยคือถึงแล้วนะ ใกล้ถึงแล้วจริงๆนะทุกคน เนี่ยถ้ามันถึงถ้ำลอดคือใกล้แล้วนะคะถ้ำลอดอีก50เมตรแล้วก็จุดชมวิวอีก100เมตรเท่านั้นปะ เราไม่ได้ขึ้นมาน่าจะประมาณเป็นปีแล้วนะ ปีใช่ แต้ม เราขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อ่ะ ปีใหม่ปะ ช่วงปีใหม่หรือเปล่า คุ้นๆเหมือนวันที่1อ่ะแล้วมาตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหม วันที่1มกราแล้วมาตอนเย็นหรือเปล่าวะ มาดูดิ <laughs> มีการแหวกนะคะ <laughs> แหวกพื้นให้ต้นไม้ขึ้นนะอันนี้เขาแบบแทบจะไม่ตัดต้นไม้เลยดูตรงนี้ดิเนี่ย นี่ก็คือแหวกเลยนะให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติ ดูตรงนี้สิธรรมชาติปะล่ะ <laughs> ระวังหัวด้วยนะ <laughs> ธรรมชาติเวอร์น่าจะมีคนโหม่งไปหลายแล้วล่ะคิดว่า ตรงนี้เป็นถ้ำลอดนะคะ เคยเข้าไปไหม เคยเข้าไปปะ
เคย
เป็นยังไงมีอะไรข้างใน
ไม่มีอะไร
ก็แค่ไปมุด
ก็เป็นรู
ขึ้นไปถึงข้างบนใช่ไหม
แต่เราไม่รู้ว่าไอ้มืดๆน่ะมีอะไร
อ๋อโอเค
ก็แค่แบบตรง
ไม่ไปดีกว่า ไม่เคย ไม่มั่นใจว่าเคยเข้าไหมจำไม่ได้ละ วิวตรงนู้นนะครัช นี่ใกล้แล้วข้างบนสวยกว่านี้ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เอาขึ้นแล้วอยู่ฝั่งนั้น
เออวะ เรามาดูแต่ตก <laughs> เรามาดูแต่ตกแล้วชินฝั่งนี้
ไม่ใช่ฝั่งนี้ ใช่ วาย อันนี้มันเป็นฝั่งดูพระอาทิตย์ตกนะทุกคนแต่จริงๆเราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นมันต้องไปอยู่ฝั่งโน้นนะจริงๆมันขึ้นไปแล้วนะคะ พระอาทิตย์ไม่เคยรอใครนะครัช ทำไมไม่ขึ้นสักทีใช่ไหมมันเลท ทำไมพระอาทิตย์มาเลทจังวันนี้ อ๋อปรากฏว่ามันไม่ใช่ทิศตะวันออก นี่ก็หา ขึ้นแล้วนะพระอาทิตย์ไม่รอใคร ปะ ที่พี่เขาที่คนที่ลงไปข้างล่างเขาบอกว่าข้างบนหนาวมากลมแรงมากเดินลงมา ลมแรงจริง เริ่มหนาว ปะ เร็วพระอาทิตย์ขึ้น มาทุกคน ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ไปทางไหนดีอะ ทางไหนใกล้กว่ากันทางนี้ดีกว่า นี่ พาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ รีบเลย รีบเลย รีบตอนนี้จะได้อะไร ขึ้นไปแล้ว สรุปคือเราใช้เวลาน่าจะประมาณ กี่นาทีตาม25 30ประมาณ35นาที ประมาณ35นาที30 35นาทีนะคะ อันนี้ขึ้นแบบรีบนะ <laughs> บอกเลยขึ้นแบบรีบ เฮ้ย มาดูแล้วมาดูแล้ว ว้าว สวยจัง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ สวยมาก เรามาไม่ทันนะ แต่ว่าสวยจริงๆ เริ่มมีหมอกขึ้นนิดนึงแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆ แล้วก็ลมก็เย็นด้วยนะ แต่เย็นแบบว่าอากาศดีนะคะ ดื่มด่ำนะคะทุกคน ดื่มด่ำกับพระอาทิตย์ขึ้นที่ไม่ค่อยจะตื่นขึ้นมาดูสักเท่าไหร่ <laughs> ดีจริงๆ
แต่เมื่อกี้หลังเปียก
ฝั่ง ฝั่งโน้นเป็นฝั่งที่ดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ถ้าเรามาตอนเย็นเนาะเราดูพระอาทิตย์ตกเราจะไปยืนฝั่งนั้นเนาะ แต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ <laughs> ดูฝั่งนี้นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นดูฝั่งนี้นะ นี่ทะเลหมอก ตอนนี้เหงื่อแห้งแล้วนะคะ <laughs> ตอนขึ้นมาถึงนี่คือแบบหลังนี่เปียกๆเลย เดี๋ยวพาไปดูทุกมุมนะคะ
จริง
ดูดิ เป็นไงคะ ทับใจไหมคะ
หนาว
คุ้มค่าแก่การตื่นเช้าไหมคะ วันนี้ตอนที่เราออกมาจากบ้านมาประมาณ 14 องศามันประมาณ
คนกรุงเทพไม่ชินไง
14 องศา แล้วพอเดินขึ้นมาใช่ปะ ก็เหงื่อเต็มหลังเลยจ้ะ <laughs> ก็รู้สึกว่า 14 องศาก็ยังร้อนเกินไป ถ้าเรามาขึ้นช่วงวันที่เมืองเลยมันอากาศ 10 องศานั้นจะพอดี แต่วิวที่ได้เนี่ยคุ้มมาก คุ้มค่าแก่การตื่นตี 4:30 นะฮะ ดูสิ โอ้ อันนี้ที่เต้าบอกว่ามันเป็นฝั่งที่ดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ซึ่งปกติถ้าเรามาตอนเย็นเนี่ยเราจะชมฝั่งนี้นะ ส่วนฝั่งโน้นเนี่ยเป็นทิศตะวันออกนะที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ โอ้เป็นซิลูเอตสวยเหมือนกันนะ เมื่อยบ่อนอฮอดแล้วก่อยอดภูบ่บิด <laughs> เมื่อยบ่เลิศ วันนี้โชคดีที่แบบไม่รู้โชคดีหรือว่า <laughs> โชคไม่ดี เพราะว่าไม่มีทะเลหมอกนะฮะ แต่ว่าเราเห็นวิวเมืองทั้งหมดเลยในตอนเช้านะ ซึ่งถ้าใครอยู่เมืองเลยอยู่แล้วก็จะรู้ว่าที่ไหนคืออะไรอะต้องเห็นศาลากลางด้วยนะ แต่ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นไหมนะ อยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ชี้ถูกไหมนะ ตรงนี้นะ ที่แบบตึกที่ดูใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ที่อยู่ไกลๆศาลากลางจังหวัดนะ เรามองเห็นเลยตรงไหนโรงพยาบาลเลย ตรงไหนโรงแรมที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็จริงๆอ่ะมันสามารถดูเครื่องบิน landing ด้วยก็ได้นะตอนเย็นนะ แต่ว่ามันต้องเดินไปฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นนะคะ เพราะสนามบินอยู่แถวๆนี้นะ มันเห็นแบบเครื่องบิน landing เลยแหละ เบอร์นั้นเลยนะ ถ้าแบบอากาศดีๆ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าภูบ่อบิดสูงขนาดไหนนะคะ เห็นเงาที่พาดลงไปไหม <laughs> อันนี้เงาของแดดตอนเช้าเนาะ เงามันก็จะยาวๆนิดนึง <laughs> เนี่ยค่ะภูเขาที่เราขึ้นมาเนี่ยแหละ แล้วเราอยู่บนยอดตรงนี้นะคะทุกคน <laughs> ที่เงาพาดลงไปที่พื้นเนี่ยแหละ เนี่ยแหละนะคะ นั่นไงทุกคน ตรงนั้นคือรันเวย์นะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ รันเวย์สนามบินนะคะ นี่ยาวๆ ถ้าอากาศดีจนถึงตอนเย็นนะ เช่นวันนี้นะคะ ดูเครื่องบิน landing ได้ ถึงเวลาลงนะคะ ชิวๆ <laughs> ตอนขึ้นใช้เวลาประมาณ 35 นาที เดี๋ยวดูตอนลงว่า ตอนนี้เราลงตั้งแต่กี่โมง กี่โมงแล้วเนี่ย 7 โมง 40ไม่ใช่ 38 ใช่ไหม 7 โมง 38 นะคะ ดูว่าจะถึงข้างล่าง ใช้เวลากี่ นาที ไป ถึงแล้วค่ะนิดเดียว <laughs> ไป และถ้ำลอดที่เราไม่ได้เข้านะคะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
อันนี้บันไดเซตสุดท้ายแล้วนะทุกคนก่อนจะลงไปถึงข้างล่างนะคะ อันนี้เป็นบันไดเก่าที่เป็นบันไดปูนเนาะค่อนข้างชันเลยเราต้อง จับราวนะคะ แต่ว่ามันไม่ลื่นเท่าไหร่มันได้อยู่ ใกล้แล้วข้างล่าง ก็จะถึงแล้วนะคะ ในที่สุด ก็ถึงแล้ว <laughs> ลงมาแล้วนะคะ อย่างปลอดภัย ขาสั่นอะปะ รู้สึกยังไงบ้างฮะ ไม่มีอะไรจะพูด
อยากกินข้าว
หิวข้าว
ตื่นเช้าเกิน
ทุกคนสรุปว่าเราใช้เวลา ตอนขึ้นนะคะ ประมาณ 30 ถึง 35 นาที แบบรีบนะ แบบรีบด้วยนะในวงเล็บ 30 ถึง 35 นาทีนะคะ ไม่ค่อยแวะ ถ่ายรูปมากนักเนาะ เพราะว่าไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็รีบขึ้นแบบจำเอาจำเอาก็ 30 ถึง 35 ส่วนตอนลงประมาณ 20 ถึง 25 นาทีนะคะ ที่เต้าใช้เนาะ แล้วแต่ตัวบุคคลนะคะ นี่ที่จอดรถนะคะ มีที่จอดรถ มีร้านขายน้ำมีห้องน้ำให้ด้วยนะทุกคน ก่อนขึ้นก็คือเข้าห้องน้ำก่อนนะคะซื้อน้ำก่อน โอเค สรุปจบนะคะทริปภูบ่อบิดแต่เพียงเท่านี้ <laughs> เหนื่อยมากไปหาอะไรกินกันนะคะ นี่คือการมาชมพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกของแต้วเลยนะ บนภูบ่อบิดนะ เราเป็นคนเมืองเลยแต่เราไม่เคยมาตอนเช้าสักทีเพราะว่าตื่นไม่ไหวนะคะแต่ว่าครั้งนี้มีโอกาสละ ก็ดีจริง ๆ แต่ว่ายังเสียดายที่ไม่มีทะเลหมอกให้เราดูเนาะแต้ม
ใช่
ถ้างั้นก็ต้องหาโอกาสมาใหม่ <laughs> เมื่อไหร่ไม่รู้ เราน่าจะต้องเช็คหมอกก่อนเนาะก่อนที่จะมาอะไรเงี้ยว่าแบบวันนี้มันมีโอกาสที่จะมีไหมอะไรเงี้ย อยากให้มากันนะ ใครที่มาเที่ยวเมืองเลยนะคะ เมืองเลยไม่ได้ว่าไม่มีที่เที่ยวนะ หมายถึงว่าในตัวจังหวัดนะภูบ่อบิดเนี่ยเป็นที่ที่แบบสามารถที่จะชมวิวได้ทั้งตอนเช้าตอนเย็นนะคะอุทยานมันเข้าได้ตั้งแต่6 โมงเช้าเนาะปิดตอน1 ทุ่มนะคะวนอุทยานภูบ่อบิดเนาะมาจอดรถนะมีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอะไรให้ที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะ ใครมาเที่ยวเมืองเลยก็แวะมาเนาะ แบบเมืองเลยไม่ได้มีแค่ภูเรือภูกระดึงเชียงคานอะไรอย่างงี้ที่รู้กันนะในตัวเมืองเลยก็มีวนอุทยานภูบ่อบิดให้ขึ้นมาชมวิวสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แต้ม เย้ ไปแล้ว